คุณคเชนนะคะเป็นนักดนตรีค่ะถึงแม้ว่าเสียงจะเหมือนเป็ดเล่นดนตรีก็ไม่ได้เรื่องอ่ะผมก็ยังเชื่อนะว่ายังไงที่คุณอ้อเนี่ยเขาก็ทนฟังได้90%ของผู้หญิงเนี่ยชอบนักดนตรีนั้นตัวเพิ่งมาครับตัวใจเนี่ยอยู่กับคุณตั้งแต่แรกแล้วนะครับคุณก็ดอกเขินอะไรหรอครับ แล้วคุณบวยชอบไหมครับชอบชอบเนี่ยชอบเพลงชอบผมครับแม่บวยอ่ะตาทางอยกเปื๊ดไปแล้ตีรัดตีจริงด้วยนะโวยแหนไม่กระหึ่มหรือเปล่าฉันนะมีเสน่ห์ตัวเองอยู่แล้วไม่ต้องมีเครื่องดอนตรีเป็นอุปกรณ์เสริมหรอกอนะอลองท้าแข่งนบสักยกไหมละ่ะบอ,อกกับฉันว่ามันเป็นความจริงถ้าคุณเล่นอย่างนี้เนี่ย ถือวคุณแพ้ผ,ผมนะครับคือร <ís im> <avez> ิฟัตรจะให้